ที่ตุรกีเนี่ยเกิดแผ่นดินไหวถึงสองครั้งนะคะล่าสุดก็ยังยังอยู่ในเรื่องของการค้นหาแล้วก็การเร่งฟื้นฟูนะคะในส่วนของไทยเองอย่างเครื่องบินของกองทัพอากาศก็นำสิ่งของพระราชทานส่งมอบให้กับประเทศตุรกีแล้วนะคะแล้วก็นำคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวชุดที่สองจำนวนสิบเอ็ดคนเดินทางกลับถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเวลาประมาณตีสองครึ่งนะคะทางพลอากาศเอกณรงค์อินทชาติเสนาธิการทหารอากาศค่ะก็ให้การต้อนรับคนไทยที่เดินทางกลับประเทศหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในตุรกีจำนวน สิบเอ็ด คนค่ะประกอบไปด้วยผู้ใหญ่ หก คนแล้วก็เด็ก ห้า คนที่เดินทางมากับเที่ยวบินอพยพเครื่องบินของกองทัพอากาศเที่ยวบิน อาร์ ที เอ เอฟ สองสามห้า หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจเชิญสิ่งของพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาไปมอบให้กับทางตุรกีเพื่อนำไปช่วยเหลือชาวตุรกีที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวค่ะซึ่งเที่ยวบินดังกล่าวเนี่ยรับคนไทยกลับจากประเทศตุรกีครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สองแล้วคนไทยทั้ง สิบเอ็ด คนที่เดินทางกลับมาถึงเมื่อลงเครื่องค่ะก็จะเข้าสู่กระบวนการคัดกรองสุขภาพในเบื้องต้นตรวจสอบเอกสารการเดินทางโดยทางสำนักตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตม.รวมทั้งทีมนักสังคมสงเคราะห์ก็จะให้คำปรึกษาพร้อมกับให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นค่าเดินทางกลับภูมิลำเนาค่ะ
ซึ่งหลังจากมาถึงอย่างที่บอกไปมีการตรวจควอรันทีนอะไรต่างๆแล้วนะครับคัดกรองสุขภาพเบื้องต้นทั้งหมดก็จะถูกนำไปพักผ่อนที่อาคารพักรับรองของกองทัพอากาศก่อนที่จะให้เดินทางกลับบ้านพักตามภูมิลำเนาของตนเองต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับเนื่องจากว่าผู้ที่เดินทางกลับมารอบที่สองเนี่ยไม่ต้อง quarantine center แล้วเพราะว่าทุกคนที่เดินทางกลับได้รับการตรวจสุขภาพจากแพทย์ทหารที่เดินทางไปพร้อมกับเครื่องบินโดยรวมนะครับทุกคนนั้นสุขภาพแข็งแรงปกติครับส่วนสุขภาพจิตยังมีบางคนที่ยังตกใจกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นแต่ว่าอาการนั้นก็ไม่น่ากังวลนะครับนางนิตยาขำรอดวัย สี่สิบเก้า ปีชาวจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเป็นหนึ่งในคนไทยที่เดินทางกลับมากับเที่ยวบินนี้ก็เปิดเผยนะครับว่าสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงและพระราชินีครับที่ให้ทหารช่วยไปรับคนไทยกลับประเทศซึ่งตลอดการเดินทางก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีส่วนการที่ตัดสินใจกลับมาประเทศไทยในครั้งนี้เพราะมีความกังวลและไม่มั่นใจในสถานการณ์แผ่นดินไหวที่ตุรกีแม้ว่าเมืองที่อาศัยนั้นจะไม่ใช่จุดศูนย์กลางและมีระยะห่างกว่า สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรแต่ว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวก็รับรู้ได้ครับจนทำให้บ้านแตกร้าวทีเดียวครับจึงตัดสินใจเดินทางกลับประเทศไทยพร้อมด้วยลูกชายคนเล็กครับ
ขอขอบคุณกองทัพอากาศ แล้วก็พระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงกับพระราชินีอะค่ะ ที่ได้ช่วยเหลือพวกเราได้กลับบ้านดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเราได้ถึงบ้านเกิดเมืองนอน
อืม
ค่ะ
แล้วในส่วนของ กองทัพ
กองทัพบริการ
ทัพทหารก็ดูแลเป็น
ดูแลดีมาก
ตั้งแต่ที่เที่ยงนู่นเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ทุกอย่างดีมากคือ
แล้ว
perfect อะค่ะ ต้องขอขอบคุณรัฐบาลไทยที่ ช่วยเหลือพวกเราอะค่ะ กลับบ้าน
ถามถึงความรู้สึกสำหรับเหตุการณ์ที่เผชิญที่ตุรกีอ่ะ อ่าของพี่นี่อยู่ในพื้นที่ประสบเหตุเลยไหมครับหรือยังไง
เอ่ออยู่ห่างไปสามร้อยห้าสิบกิโลอะค่ะ
อืม
ก็คือเรารู้สึก ถึงการสั่นไหวแล้วก็บ้านก็แตกร้าว ตอนนั้นเราก็คือวิ่งวิ่งออกกันมาเลย ก็จะได้แต่เสื้อกันหนาวอย่างเดียว
แล้วในส่วนของการเดินทางกลับแล้วทำไมไม่กลับตั้งแต่ตอนรอบแรก
เพราะว่า รอบแรกคือเราคิดว่ามันจะไม่มีซ้ำสองมาอีกแต่ทีนี้คือมันมีซ้ำครั้งที่สามอุ้ยครั้งที่สามอะค่ะ ครั้งที่สามก็คือเมื่อสองวันที่ที่แล้วก็เลยตัดก็คือกลัวก็เลยตัดสินใจกลับมาค่ะ
อืม
สิบเจ็ดค่ะ ค่ะ ใหญ่ที่สุดมีเมื่อสิบปีก่อนก็ใหญ่ค่ะ แต่ครั้ง ครั้งนี้ใหญ่มาก
ขณะที่ทางเพจของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงอังการาก็เปิดเผยนะคะว่าเมื่อวานนี้ในเวลา เก้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น เครื่องบินพิเศษของกองทัพอากาศไทยได้เดินทางมาถึงตุรกีเพื่อนำสิ่งของบรรเทาทุกข์พระราชทาน และสิ่งของจากหน่วยงานต่างๆในประเทศไทยรวมประมาณ สิบจุดสามห้า ตันมามอบให้กับทางการตุรกีโดยเอกอัครราชทูตณกรุงอังการาค่ะได้ทำพิธีมอบให้กับอัครราชทูตจากกระทรวงการต่างประเทศของตุรกีที่ได้รับมอบหมายพร้อมกับกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีนารีรัตนราชกัญญารวมทั้งขอบคุณประเทศไทยในความช่วยเหลือครั้งนี้ด้วยค่ะ